ช่วงประมาณหลังรัฐประหารเนี่ยประมาณสักปี สองพันสิบหก เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีนักเรียนไทยกลุ่มหนึ่งก็สนใจเรื่องประวัติศาสตร์คณะราษฎร ก็ชอบไปสืบไปค้นไปดูว่าเอ๊ะ บุคลากร สมาชิกคณะราษฎรต่างๆเนี่ยที่มาอยู่กันที่ฝรั่งเศสเขาไปอยู่กันตรงไหน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวกัน นะฮะก่อตั้งคณะราษฎรที่ถนนที่ชื่อว่าคูซอมรานะครับแถวกาติเยลาตังที่ปารีสเนี่ยก็ไป สืบมาว่าตอนนี้มันกลายเป็นโรงแรมไปละ
อืม
นะครับห้องอ่ามันเป็นบ้านเลขที่เก้าถนนซอมรานะครับแถวกาติเยลาตังก็ไปสืบค้นกันก็ไปดูว่ารูปที่ คณะราษฎรนั่งกันตอนนั้นเป็นนักเรียนไทยที่ฝรั่งเศสนั่งกันตรงมานั่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเขาก็ไปสืบค้นกันมาว่าณจุดนี้คืออะไรรวมถึงบ้านที่อาจารย์ปรีดีไปอยู่ช่วงท้ายของชีวิตตอนลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสนะ นะ ปรากฏว่าในบันทึกของตัวท่านผู้หญิงพูนสุขและท่านอาจารย์ปรีดีเนี่ยและบุตรหลานต่างๆเวลาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปอยู่บ้านพักที่อองโตนีเนี่ย นะครับตอนนั้นเนี่ยถนนชื่อเนี่ยมันชื่อว่าถนนอาริสติดบริอง อาริสติดบริองนะครับคือชื่อคนนี้เป็นบุคคลสำคัญของประเทศฝรั่งเศสเนาะทำเรื่องสวัสดิการสังคมเรื่องประกันสังคม ประเทศฝรั่งเศสเขาจะเอาชื่อคนสำคัญมาตั้งชื่อถนนนะ ถนนชื่ออาริสติดบริองปรากฏว่าไอ้นักเรียนไทยกลุ่มนี้ก็ไปค้นเดินหาเอ้าทำไมมันไม่เจอบ้านเหมือนในรูปถ่าย ปรากฏว่าช่วงที่อาจารย์ปรีดีอยู่เนี่ยใช้ชื่อถนนอาริสติดบริองแต่ปัจจุบันถนนมันตัดใหม่ครับมันเปลี่ยนชื่อถนน
อ่า
นะวันนี้ก็คือชื่อถนนไคมงอาคงซึ่งคนนี้ก็เป็นนักปรัชญาเหมือนกันของชาวฝรั่งเศสนะดังนั้นที่อยู่มาเลยไม่ตรงกันแต่บ้านเนี่ยไปดูกันแล้วใช่นะฮะดังนั้นดังนั้นช่วงแรกเข้าไปก็หลงๆกันสุดท้ายเจอพอเจอปุ๊บ ก็เริ่มมีความคิดกันขึ้นมาเอ๊ะ ถ้าบ้านหลังเนี้ยมันมาตกอยู่ในมือของประเทศไทยตกในมือของรัฐบาลไทยก็คงดีเนาะ เพราะว่าคุณโบ๊ทลองดูสิ ถ้าใครเคยไปต่างประเทศจะเห็นว่าเขาจะมีแบบ ป้ายติดเอาไว้ใช่ไหมครับว่าบ้านหลังนี้บุคคลชื่อมีชื่อเสียงชื่อนั้นชื่อนี้เคยอยู่ในช่วงปีไหน บ้านหลังนี้นักร้องนักแสดงศิลปินกวี
เคยอยู่
นักกีฬาอย่างเงี้ยเคยเกิดที่นี่ก็มีเขาจะติดป้ายไว้ถูกไหมเต็มไปหมดในปารีสนี่เพียบเลย นะครับเลนินตอนไปอยู่ปารีสอยู่ที่ไหนเขาก็ติดป้ายไว้
ขนาดเลนินยังมีเลยใช่ไหมครับ
นะฮะตรอสกี้ไปอยู่อยู่ที่ไหนก็ติดเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยไปเป็นคนงานกรรมกรที่ปารีสอยู่ตรงไหนเขาก็ติด
อ๋อ
นะครับนักปฏิวัติฝรั่งเศสเนี่ยติดไว้เต็มเลยว่าตรงนี้ใครเคยอยู่นะฮะดังนั้นบุคคลสำคัญในทางประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะได้รับการยกย่องและมันไม่ใช่เฉพาะแต่คนฝรั่งเศสเท่านั้นคนต่างชาติด้วย เลโอโปลเซงกอร์ซึ่งเป็นรัฐบุรุษของเซเนกัลเนี่ยซึ่งเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะเขาก็ได้ติดป้ายพวกนี้เหมือนกันว่าเขาเคยอยู่ที่นี่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมประเทศไทยมันไม่มีเลย ทั้งๆที่คณะบุคคลสำคัญที่ก่อการอภิวัตสยามเนี่ยเป็นนักเรียนฝรั่งเศสเพียบเลย
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นนักเรียนไทยในยุโรปเพียบเลย แล้วก็ตั้งคณะราษฎรคิดก่อการจะอภิวัตสยามกันเนี่ยก็ตั้งกันที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยแต่ทำไมมันไม่มี ป้ายอะไรติดเลย นะ ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจว่ารัฐบาลไทยทำไมไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ เช่นถ้ารัฐบาลไทยใช้ความสัมพันธ์ในระดับชาติเนาะคุยกับรัฐบาลฝรั่งเศส แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่เนี้ยมันเคยมีประวัติอะไรต่างๆนะช่วยติดป้ายหน่อย นะมะ ผมเข้าใจว่าส, สถานที่ ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรง เกิดอะนะทรงประสูติเนี่ยที่
อ่า
นิวยอร์กเอ้ยใช่ไหนที่แมสซาชูเซตส์ใช่ไหมอ่าอ่าที่บอสตันก็มีติดป่ะ
บอสตัน ไม่ใช่ไหมฮะ ครับ
หรือว่าที่โลซานที่ไปเรียนหนังสือก็มีไหมผมคุ้นๆว่ามีอยู่เนาะ
น่าจะมีฮะ
ถูกไหมทีเนี้ยพอพอมันเป็นประวัติศาสตร์ของคณะราษฎรเนี่ยทำไมมันไม่มี มันไม่มีรัฐบาลไปนั่งคิดว่ามันมีความสำคัญ ถูกไหม ในขณะเดียวกันเอาละ รัฐบาลอาจจะไม่สนใจไม่กล้ากลัวหรือไม่คิดว่าสำคัญก็ตามก็ว่าไป มันก็เหลือทำไงอ่ะถ้าถ้ารัฐไม่ทำก็ต้องเอกชนก็ต้องทำสิครับ
เอกไงครับ
<laughs> ว่าเอกชนเอกชนก็ต้องทำถูกไหมก็แล้วคนที่จะมีกำลังในการซื้อมันก็ต้องเป็นคนที่มีสตังค์ เป็นเศรษฐี
ฮะ
นะเศรษฐีมันมีกี่คนล่ะผมเคยได้ยินนะว่าพี่ๆใน ที่เคยอยู่ในรัฐบาลไทยรักไทยคนเคยบอกออกมาเนาะว่าเคยมีการไปเสนอเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม ทำไมคุณทักษิณไม่เอาล่ะ
อืม
แต่ก็เงียบหายไปนะครับ ผมก็มานั่งคิดเอ๊ะแล้วทำไมเศรษฐีไทยเยอะแยะเลยเนี่ยทำไมไม่มีใครสนใจเรื่องเนี้ย
อืม
นะ ก็เป็นไปได้ว่ากลัวว่ามันของร้อน
อ่า
เพราะฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็จะพยายามทำลายความชอบธรรมของการอภิวัตสยาม
ครับ
ยี่สิบสี่มิถุนาสองสี่เจ็ดห้าตลอด ดังนั้นเศรษฐีคนไหน ถ้าทะลึ่งไปซื้อ คุณอาจจะโดนกาหัวก็ได้นะ
อ่า
ว่าไอ้นี่มันคิดอะไรวะ
แต่คนนี้โดนกาหัวอยู่แล้ว
แต่ถ้าคุณซื้อบ้านอาจารย์ป่วยที่ซอยอารีสมมติสมมติเนี่ยอันนี้ก็ยังอยู่นะบ้านอาจารย์ป่วยหรือถ้าคุณซื้อบ้านที่แก้วตาอยู่ตอนเนี้ยบ้าน
อ่ะ อ่าอ่า
ชุนวันซอยราชครูเงี้ยเก็บเอาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรเงี้ยสมมตินะอาจจะไม่โดนกาหัวมากก็ได้แต่นี่มันบ้านที่ปรีดีพนมยงค์เคยอยู่นะ
ครับ อ่า
ผมว่ามันก็มีส่วนนะที่ทำให้ไม่มีเศรษฐีคนไหนยอมซื้อสักที
เป็นไปได้
เออเห็นไหม ถ้าถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ไงว่าขายนะมันก็เป็นอย่างนี้นักเรียนไทยก็พยายามไปคุยตอนนั้นเนี่ยรุ่นสองพันสิบหกนะผมก็ตามนักเรียนไทยกลุ่มนี้ไป
บ้านตอนนั้นคือเขาปล่อยเช่าอ่ะอาจารย์
ไม่ไม่คือคือตอนท่านอาจารย์ปรีดีเสียชีวิตปุ๊บเนี่ย
ครับ
ท่านผู้หญิงพูนสุขก็เลยขาย เพราะว่าจะพาครอบครัวกลับประเทศแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้มีนัยยะนะคุณโบ๊ทการที่อาจารย์ปรีดีเสียชีวิตปุ๊บท่านผู้หญิงพูนสุขขายบ้านแล้วกลับประเทศไทยเนี่ยนั่นก็แสดงให้เห็นว่าครอบครัวพนมยงค์กลับบ้านได้เพราะอาจารย์ปรีดีตายไง
อืม
ถ้ายังไม่ตายก็คง
ยังกลับไม่ได้
<laughs> ถูกไหม
ใช่ฮะ
ที่เหลือเขาก็อาจให้กลับแล้วผมก็เห็นไอ้ ไอ โอ อะไรไม่รู้ที่ชอบด่ากันนะราษฎรไอ้พวกนี้นี่ก็เลอะเทอะพอเป็นชื่อธนาธรซื้อปุ๊บมันก็ด่าธนาธรหนึ่งกับสองคือมันก็ด่าปรีดี ด่าอาจารย์ปรีดีว่าไอ้ปรีดีมันทำงานอะไรวะมันมีเงินไปซื้อบ้านโอ้โหคุณขยันอ่านหนังสือหน่อย ท่านผู้หญิงพูนสุขเขาขายที่
อืม
คือท่านผู้หญิงพูนสุขเนี่ยเป็นตระกูลเอ่อเป็นตระกูลณป้อมเพชรเป็นตระกูลเก่าแก่ท่านผู้หญิงพูนสุขมีที่อยู่เนี่ยผมเข้าใจว่าตรงสาทรเนี่ย สมัยนั้นขายเนี่ยมันไม่แพงขนาดนี้นะแต่แกก็ขายเพราะอะไรเพราะแกต้องการเอาเงินไปซื้อบ้านที่ปารีส
อืมก็ถือว่าลี้ภัยแหละอาจารย์ใช่ไหม
แล้ว อ่าถูกถูกต้องแล้วไปเนี่ยบ้านหลังนั้นเนี่ย โอ้โหคนอยู่เต็มเลยลูกหลานแกตั้งกี่คนช่วงแรกแกไปแกไปพักที่ที่อพาร์ตเมนต์แทนนะแถวดองแฟร์โคชโค
ครับ
นะครับ เอ่อจนเนี่ยท่านผู้หญิงขายบ้านที่ประเทศไทยอ่ะที่กรุงเทพที่สาทร ถึงเอาเงินไปซื้อบ้านหลังนี้ขึ้นมาได้
อืม
นะท่านอาจารย์ปรีดีก็เลยอยู่ในช่วงบั้นปลายชีวิตดังนั้นไอ้ไอ้พวกที่มากล่าวหาว่าไอ้พวกนี้มันเอาเงินเอาทองมาจากไหนมันบ้าเปล่าเขาเขาเขาขายทรัพย์สินตัวเองที่กรุงเทพเนาะทีนี้พออยู่ไปปุ๊บ ท่านอาจารย์ปรีดีเสียชีวิตปีสองหก
ครับ
นะครับ ท่านผู้หญิงผู้สูงก็ขายบ้านเลยคนที่ซื้อไปก็คือชาวเวียดนาม
เป็นชาวเวียดนามด้วย
อ่าเป็นคนเวียดนามเป็นคนซื้อไปนะครับคนเวียดนามก็เลยอยู่มาเรื่อยๆทีนี้ไอ้วันที่คณะนักเรียนไทยอยากรู้อยากเห็นเนี่ยอยากเข้าไปดูว่าบ้านหลังนี้เป็นอะไรเนี่ยผมก็ตามเข้าไปดูด้วยเนาะแล้วก็ไปเจอมาดามเวียดนามคนหนึ่งอายุมากแล้วนะผมเรียกว่าเป็นคุณยายแล้วกันนะตอนนั้นสุขภาพแกแข็งแรงเนาะ แกก็เอ๊ะทำไมไอ้พวกนี้มาด้อมด้อมมองมองอยู่บ่อยๆเอออะไรเงี้ยนะแล้วแกก็อยู่บ้านคนเดียวนะครับเพราะสามีแกตายไปละ
เหมือนเหมือนดูเป็นอาชญากรเลย
เราก็เลยอ่ะสุดท้ายก็เล่าให้แกฟังว่าบ้านหลังเนี้ย เขาก็บอกอ๋อฉันจำได้สิฉันซื้ออะไรมาเขาก็ใจดีนะเปิดให้เราเข้าไป วันนั้นผมและคณะคน
คือเดี๋ยวอาจารย์คือหลังจากอาจารย์ปรีดีหลังจากครอบครัวอาจารย์ปรีดีนี่คือเป็นคนนี้คนเดียวเลยเหรอ
ใช่ที่ซื้อไป
ที่เป็นเจ้าของ
ใช่ก็คือครอบครัว
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
อ่าอ่าแล้วก็ธนาธรมาซื้อต่อนะนะทีนี้ครอบครัวเวียดนามเนี่ยวันนั้นคุณยายเนี่ยแกก็ใจดีเปิดให้พวกเราเข้าไปดู
อ๋อ อ่า
ยังชงชาให้ผมกินเลยผมจำได้แล้วแกก็นั่งคุยนั่นคุยนี่เอ่ออาชีพแกแกเคยเป็นแอร์โฮสเตสของแอร์ฟรานซ์
โอ้
อ่านะแล้วก็นั่งคุยไปคุยมาเนาะ
โอ้
แล้วก็พูดง่ายๆก็เราก็แอบถามบอกว่าเนี่ย มีโอกาสที่จะขายบ้างไหม แกบอกแกไม่ขาย แกบอกแกรักบ้านหลังนี้ผมจำประโยคหนึ่งได้เลยนะครับวันนั้นเนี่ยผมไปกับเจ้าดินบัวแดงนี่แหละวันนี้ดินบัวแดงเป็นอาจารย์เชียงใหม่แล้วก็ไปกับ เอ่ออะไรนะอติเทพซึ่งตอนนี้เป็นนักวิจัยอยู่ลอนดอนไปกับอาจารย์สมศักดิ์เจียมด้วย
โอ้
เอ่อตอนนั้นไปนั่งดูกันนะเอ่อเอ่อคุณยายก็บอกว่าเขาพูดประโยคหนึ่งผมจำได้เขาบอกฉันเนี่ยรักบ้านหลังนี้มากนะ ฉันไม่ขายหรอก แล้วคือเขาก็บอกว่าลูกๆเขาไอ้พี่น้องเขาเนี่ย ลูกหลานเนี่ยอยากให้ขายเพราะแกแก่มากแกดูแลตัวเองไม่ไหวบ้านหลังใหญ่ ขายเอาเงินแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นหรือย้ายไปอเมริกาเพราะว่าครอบครัวแกไปอยู่อเมริกาหลายคน
อ๋อ
ใช่ไหมก็ขายบ้านหลังนี้ซะเถอะแต่คุณยายเนี่ยไม่ยอมขายแกบอกแกมีความทรงจำอยู่ที่นี่นะครับแล้วแกก็พูดมาประโยคนึงบอกว่าเนี่ยถ้านับระยะเวลาการอยู่บ้านหลังเนี้ยฉันอยู่นานกว่าครอบครัวพนมยงค์นะ ฉันฉันก็มีความทรงจำไม่แพ้นะเราก็อธิบายว่านี่มันเป็นครอบครัวพนมยงค์ท่านอาจารย์ปรีดีเป็นใครมีความสำคัญต่อต่อประเทศไทยอย่างไรต่างๆก็ว่าไปเรื่องก็จบด้วยชนีก็คือแกไม่ยอมขาย
เออ
นะครับประมาณ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ทีเนี้ย เอ๊ะทำไงต่อผมก็เริ่มแย่ๆคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยเนาะเอ้ยคนไหนเป็นเศรษฐีสนใจซื้ออะไรบ้างนะแย่ไปแย่มา อยู่ดีๆครับ วันหนึ่งธนาธรก็มาบอกผม เฮ้ยไอ้บ้านหลังเนี่ยตกลงมีคนสนใจยังเขาก็พูดกับผมขึ้นมาคำหนึ่งบอกอาจารย์ถ้าไม่มีใครซื้อ ผมซื้อเอง
อืม
ผมก็บอกว่าแต่ปัญหาคือคุณซื้อแต่เขาไม่ขายไงตอนเนี้ยให้ตายไงเขาก็ไม่ขายนะอ่ะเราก็รู้แล้วว่าธนาธรมีความประสงค์แล้วแต่เจ้าของบ้านยังไม่ยอมขาย อยู่ดีๆฮะประมาณ สองปีที่แล้วเนาะ สองปีที่แล้ว สองพัน ปีนี้สองพันยี่สิบสี่มาปีสองพันยี่สิบสองนะ ผมก็ได้รับการแจ้งมาครับบอกว่า มีคนไทยลาวฝรั่งเศสคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับครอบครัวพนมยงค์ เขาก็รู้จักกับคนเวียดนามคนนี้ด้วย
อืม
นะคนคนนี้ชื่อว่าคุณไลท์นะคุณไลท์เนี่ยติดต่อมาบอกว่า วันนี้เขาพร้อมขายแล้ว
อืม
เขาพร้อมขายแล้วเพราะคุณยายแก่มากแล้วแก่จนช่วยตัวเองไม่ไหวแล้วสมองเริ่มจำอะไรไม่ได้แล้วพร้อมขายแล้ว พี่น้องทุกคนอยากให้ขายเพื่อแล้วเอาพาแกไปอยู่สหรัฐนะพร้อมขายแล้ว โอ้โหผมก็เลยกลับมาบอกธนาธรบอกเฮ้ยเอกได้แล้วเว้ย นะวันนั้นธนาธรกับภรรยาก็เลยไปปารีสด้วยกัน ไป
คือไปเลย
ไปก็ก็หลังจากคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมันก็นัดกันยากเพราะครอบครัวของคนเวียดนามเขาอยู่สหรัฐก็ต้องรอให้เขาบินมาปารีส
อ๋อ
ให้มาจ้าเอกันทีนี้ไปปุ๊บก็โอ้โหไปตกลงซื้อกันก็ต่อรองราคากัน เราก็สำรวจไงคุณธนาธรกับคุณวิภรรยาเนี่ยเขาก็รู้เขาก็มีอสังหาหลายที่อยู่ในในในอังกฤษเขาก็รู้ว่าราคาต่างๆเป็นไง คือจริงๆราคาเนี่ย มันไม่สูงขนาดนี้เนาะ ก็ต่อรองกันไปกันมานะครับต่อรองด้วยการบอกว่าซื้อราคาเนี้ยนะแล้วแลกกับการให้คุณยายอยู่ไปได้เรื่อยๆเลยจนกว่าจะเสียชีวิต
อ่า
เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะรีบมาทำไมเรารีบเรารีบอยากเอามาเป็นกรรมสิทธิ์ของคนไทยก่อน
อ่า
ทำไมคิดอย่างนี้รู้ไหมคุณบัว เพราะตอนนั้นเนี่ย มันมีไอ้ไอ้เจ้าของโครงการคอนโด อพาร์ตเมนต์ อยู่ด้านขวามือและด้านซ้ายมือของบ้านหลังนี้ ไอ้สองอันเนี้ยมันต้องการซื้อผืนนี้หลังนี้แล้วจะทุบ
อ่า
แล้วมันจะขึ้นคอนโดขึ้นอพาร์ตเมนต์ ถูกไหม ผมก็บอกเอกเฮ้ยแม่งคู่แข่งรายนี้แม่งเหนื่อยนะเว้ยเพราะมันต้องการจริงๆเพราะมันจะทุบทิ้ง
เป็นในทุนด้วย
คืออ่าซื้อแล้วทุบทิ้งสร้างอพาร์ตเมนต์ เนี่ยทีเนี้ยคุณไร้ซึ่งเป็นคนมาติดต่อผมเนี่ย วันนั้นพาธนาธรไปเจอกันนะ คุณไร้แกก็พูดขึ้นมาคำหนึ่งบอกว่า เอ่อ ตอนอาจารย์ปรีดีเสียชีวิตตอนตอนท่านผู้หญิงพูนสุขจะขายบ้านเนี่ยเคยบอกกับคนเวียดนามที่ซื้อต่อไปเนี่ยบอกว่าถ้าวันข้างหน้า คิดจะขายเนี่ยถามคนไทยก่อน
อ๋อเคยบอกไว้
อลองถามคนไทยก่อน นะครับ ก็เนี่ยเลยเป็นที่มาเราก็เลยไปพอไปเสร็จปุ๊บนะฮะก็ต่อรองราคานะตอนแรกจะขอสัก หนึ่งจุดสี่ ล้านยูโร
อืม
นะฮะ เขาก็ไม่ยอม ผู้ขายบอกว่าอะไรรู้ไหมจะให้ยอมได้ไง ก็ไอ้บริษัทอสังหาเนี่ยมันมาให้ราคา
คอนโด
หนึ่งจุดหก
เออ
มันให้มันให้ หนึ่งจุดหก ถ้าฉันขายให้ไปก็ถูกไหมเออ
ขาดทุนเด้เออ
ดังนั้นเราก็หมดในขณะที่เราก็ไม่เก็บอาการไง
เออ
เสียฟอร์มของนักต่อรองทางธุรกิจเลยเพราะมันอยากได้ไง
<laughs> คือมันมีมันไม่หาที่อื่นไม่ได้ไงอาจารย์
เออ มันเพราะมันเป็น memory ทางประวัติศาสตร์มันพูดง่ายซื้อประวัติศาสตร์ซื้อความทรงจำทางประวัติศาสตร์
เออ
ก็เลยไม่อ่ะ หนึ่งจุดหก ก็ หนึ่งจุดหก จบ แล้วก็เตรียมจะทำสัญญาจะซื้อจะขายครับทีนี้ระบบประเทศฝรั่งเศสเนี่ยการซื้อขายมันต้องผ่านทำผ่าน notaire นะครับผ่าน notaire notary อ่าเป็นโนตารีที่จะเป็น
Notice ใช่ไหม อ๋อ
จะเป็นคนดูให้ว่าสัญญาถูกต้องไม่ใช่ซื้อขายกันเองได้ตามใจชอบนะ
อ่า
ทีนี้เราก็ไปทำธุรทำธุรกรรมสัญญากันที่ที่ notaire ไอ้ notaire ก็บอกว่าเฮ้ยคุณยายแกสติพูดง่ายแกสมองเนี่ยความทรงจำอะไรหายหมดละบางช่วงแกก็จะ
มันเหมือนอารมณ์เหมือนอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เออบางช่วงจะจำอะไรไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องละนะครับ ไอ้ notaire ก็บอกว่าเนี่ยยายยายรู้หรือเปล่าว่าจะขายบ้านแล้ว คือเขาต้องการเช็คไงว่าเป็นคนมีความสามารถนะ
สติสัมปชัญญะครบ
เออไม่ใช่ไร้ความสามารถ
ครับ
ปรากฏยายเขาตอบผิดตอบถูก โนแตบอกอย่างนี้ผมทำให้ไม่ได้ทำถ้าจะขายต้องไปตั้งผู้ปกครองผู้แทนโดยชอบธรรม
อืม
มาเป็นคนขายแทน สุดท้ายวันนั้นไม่ได้เซ็น คือประเทศฝรั่งเศสเวลาจะเซ็นเนี่ยมันต้องเซ็นสัญญาจะซื้อจะขายก่อนแล้วมันถึงให้โอนกันอีกรอบหนึ่ง
ไปฟรีอ่า ครับ อ่า
นะผมวันนั้นผมจำได้แล้วผมตั้งโทรศัพท์แล้วเตรียมแชทรูปธนาธรกับภรรยา ซื้อแล้ว แต่ปรากฏว่าเฮ้ย ไม่ได้ครับคว้าน้ำเหลวกลับบ้าน แล้วผมก็เสียเสียเวลาของธนาธรไงเขาก็บินไปใช่ไหมกลับมาไม่ได้ เอาไงดีวะ หนึ่งเดือนถัดมาครับคุณยายเสียชีวิต
อ๋อ
คุณยายเสียชีวิตพอเสียชีวิตปุ๊บบ้านหลังนี้ก็ตกไปสู่ น้องชายเขาแทนน้องชายเขาเลยมาจัดการ นะก็เลย ได้เรียบร้อยก็รอบนี้บินไปเซ็นนะครับภรรยาคุณธนาธรไปเซ็นเนี่ยวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเซ็นการโอนเรียบร้อยได้กุญแจทุกอย่างไปเป็นกรรมสิทธิ์ของ ของของคุณธนาธรแล้วก็ภรรยาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ซื้อมาเรียบร้อยในราคา หนึ่งจุดหก ล้านยูโรนะผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องให้ความนับถือชื่นชมธนาธรเนาะ คือเขาซื้อไปเนี่ย เอาพูดจริงๆมันเอาไปทำอะไรไม่ได้เยอะหรอก คุณจะไปพัฒนาทำให้มันรวยมากขึ้นเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอครับท่าน
ไม่มีทาง แต่นี่คือเขาเขาเขายอมเสียเงินก้อนนี้เพื่อเก็บประวัติศาสตร์ของของของประเทศไทยเก็บประวัติศาสตร์การเมืองที่สำคัญเอาไว้นะครับจริงๆมัน ไม่ต้องไปคิดถึงบ้านอองโตนีที่ปารีสก็ได้นะในประเทศในกรุงเทพเนี่ยเต็มเลย เนี่ยบ้านของคุณกุหลาบสายประดิษฐ์อยู่ตรงราชวิถีเนี่ย
อืม
ผมไม่รู้ว่าวันหนึ่ง ลูกหลานขายกันไปแล้วยังไง วันหน้าจะเก็บอนุรักษ์เอาไว้ไหมใช่ไหม คือที่สำคัญสำคัญขายแล้วก็ทุบขายแล้วก็ทุบมันก็เสียดายไงจริงๆรัฐบาลเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะในการซื้อพวกนี้ หรือออกกฎหมายว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นสถานที่สำคัญของประเทศ
อืม แล้วจะมีโอกาสที่เขาจะเปิดให้คนไทยเข้าไปดูไหมอาจารย์บ้าน
ก็ทีนี้เท่าที่คุยกันเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันเป็นเดือนผมเรียกว่าเป็นเดือนพนมยงค์นะ
อืม
เพราะว่า ท่านอาจารย์ปรีดีก็เกิดเดือนนี้
ครับ
ท่านผู้หญิงพูนสุขก็เกิดเดือนนี้อาจารย์ปรีดีก็ตายเดือนนี้ดังนั้นถ้าต้นเดือนพฤษภาจะเห็นว่าธรรมศาสตร์จะจัดงานอาจารย์ปรีดีเต็มเลย แล้วก็คิดอ่านกันว่าเฮ้ยอย่างเนี้ย ไป แถลงข่าวกันที่ ปารีสที่บ้านองโตนีอันนี้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ ขออนุญาตเชิญท่านผู้อาวุโสซึ่งเคยมีประวัติศาสตร์อยู่ที่นี่ นั่นก็คือลูกทายาทตระกูลพนมยงค์ นะครับ ก็เชิญ ทายาทตระกูลพนมยงค์ไปเชิญอาจารย์สุลักษณ์ศิวรักษ์อาจารย์ชันวิทย์เนี่ยซึ่งคนเหล่านี้เคยเคยเจออาจารย์ปรีดีที่บ้าน
หลังนี้หมด
หลังนี้กันมานะครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเดือนพฤษภาคงจะทำเรื่องนี้ส่วนหลังจากนั้นจะคิดอ่านทำอะไรก็ผมคิดว่ายังไม่ได้คิดอะไรกันมากเนาะแต่ความสำคัญคือมันต้องซื้อไว้ก่อนเพราะช้าอีกนิดเดียวเนี่ยโดนทุบแน่
อืม
เจอเจอไอ้บริษัทอสังหานะซื้อไปทุบแน่นอนนะครับนี่ก็คือความใจถึงความกล้าหาญความ น่านับถือความหรือบางคนจะเรียกว่าบ้าหรือเปล่าไม่รู้ของธนาธรเนี่ยในการเสียเงินก้อนนี้ หนึ่งจุดหก ล้านยูโรเพื่อเก็บ นะ memory นะครับประวัติศาสตร์ความทรงจำนะครับของของของบุคคลสำคัญของประเทศไทยนะครับ
ฟังอาจารย์เล่าไว้นี่ขนลุกเลยที่อาจารย์บอกว่าจะแบบโอ้โหเชิญหลายๆคนแล้วแต่ละคนเนี่ยเรียกว่า
อ้าว อืม
คือพูดกันตามตรงว่าอายุก็อยู่ในช่วงบั้นปลายกันหมดแล้วเนอะอย่างอาจารย์สอศิวรักษ์เองอาจารย์ชันวิทย์อย่างเงี้ยแบบโอ้โหแล้วแต่เขาตอบรับว่าเขาจะไปกันด้วยใช่ไหมอาจารย์
ครับครับ ใช่ ครับ ครับ
ว้าว
ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณกลางๆพฤษภาก็คงคงมีการแถลงข่าวเป็นทางการแล้วหลังจากนั้นผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนคนไทยซึ่งศรัทธาในตัวท่านอาจารย์ปรีดี หรือเอ่อ คนที่ติดตามบริษัทการการเมืองไทยนะครับก็ต่อไปเวลาไปเที่ยวปารีส แทนที่จะคิดถึงแต่หอไอเฟลแทนที่จะคิดถึงแต่ประตูชัยแทนที่จะคิดถึงแต่วังแวร์ซายแทนที่จะคิดถึงแต่มงหมาก ต่อไปก็อาจจะเป็นหมุดหมายอันหนึ่งที่นักท่องเที่ยวคนไทยอาจจะเอ้ยขอแวะมาใช่ไหม
อืม
แล้วครั้งเนี้ยอย่างน้อยๆ ผมเชื่อว่าธนาธรเขาไม่ได้หวงกันแบบไม่ให้ใครเข้าหรอกทุกคนก็คือถ้าซื้อมาเก็บไว้เนี่ยเพื่อเป็นความทรงจำทางประวัติศาสตร์ ก็คงจะอนุญาตให้คนเข้าไปดูอยู่แล้วว่าข้างในมันเป็นยังไงผมเนี่ยไปเห็นมาแล้วเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงสภาพพอสมควรเพราะมันเปลี่ยนเจ้าของเนาะแล้วก็การตกแต่งก็มีสไตล์เวียดนามอยู่ เอ่อก็คุยกันว่าเออมันด้านหนึ่งคงคงต้องรีโนเวทก่อน แล้วก็กลับมาให้มันเป็นสภาพให้ใกล้เคียงกับสมัยที่ ที่อาจารย์ปรีดีอยู่ให้มากที่สุดนะครับ
อืมซึ่งเดี๋ยว ลูกสาวไปก็น่าจะ
ครับครับก็มีอ่าใช่ใช่
อาจจะบอกได้เนาะได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
ก็ มีโอ้ยรอบนี้อาจารย์เขาก็อาจารย์แสดงว่าอาจารย์ทำเรื่องไอ้นี่ให้มันเป็นจริงได้แล้วนะ ตั๋วปารีส
โอ้ผม
<laughs> ตั๋วปารีสของแท้นะฮะอันนี้ก็คือไปตั๋วปารีสไปดูบ้านอาจารย์ปรีดีนะครับมีใครอยากจะถามอาจารย์ป๊อกไหมฮะวันนี้แบบโหอาจารย์เล่าให้ฟังแบบโหโคตรพีคเลยอ่ะผมฟังแล้วผมขนลุกมากเลยอ่ะคือวันนี้
ครับ
สนุกมากเลยอาจารย์แล้วก็ได้เขาเรียกว่าโคตร
ฮะ
exclusive เลยเออที่อาจารย์มานั่งเมาส์ให้ฟังน่าจะที่แรกเลยมั้งเนี่ยที่อาจารย์มานั่งเมาส์ให้ฟังใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็
คือจริงๆก็คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวค่อยไปพูดกันตอนแถลงแต่พอดีคุณธนาธรแพรมมาแล้วเมื่อวันซืน นะครับผมก็เลยอ่ะเอาซะหน่อย
<laughs> ก็อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ถ้าใครไม่มีไม่มีคำถามอะไรอาจารย์แล้วนะครับก็เดี๋ยว รอสัปดาห์หน้าใช่ไหมอาจารย์อาจารย์จะเอาเป็นสองทุ่มหรือสามทุ่มตอนนี้
สองทุ่มดีกว่าคุณวศ
เปลี่ยนเป็นสองทุ่มเลยนะ
แต่ปัญหาคือคุณวศไม่เป็นไรนะชนกันหลายรายการอยู่ป่ะสองทุ่ม
โอ้ยผมชิวๆผมไม่แคร์
นี่ก็ชนสภาแล้วเนี่ยชนกับรังสิมันอยู่เนี่ย
โอ้ยไม่แคร์ผมผมชนได้หมดสองทุ่มก็ได้อาจารย์อาจารย์จะได้ไม่ต้องดึกมาก
อ่ะอ่ะโอเคเพราะว่า เพราะว่าด้านหนึ่งสามทุ่มผมว่าคนอาจจะดูน้อยลงมั้ยมันดึกเกินไปใช่ใช่เนาะเอาสักสองทุ่ม
เขาง่วงใช่ไหมเออ ได้ครับก็อย่างไรก็ตามนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับกดติดตามเพจติดตาม
ครับ
channel นะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนรายการของเราให้ยังคงทำงานรับใช้ทุกคนต่อไปได้ด้วยนะครับ วันนี้คิดว่าทุกคนได้หลายมุมมองกลายตอนแรกกะจะมาฟังการวิเคราะห์การเมืองเดือดๆกลายเป็นว่ามานั่งฟังเรื่องเรื่องราวแบบประสบการณ์อาจารย์สนุกดีนะครับก็
อืม <laughs> พี่เอกเจ้าของตั๋วปารีส
ใช่เห็นไหมผมบอกแล้ววันนี้ตั๋วปารีสเป็นของธนาธรแล้วเออลมลมบอกเลยรอบหน้าใครบอกตั๋วปารีสก็บอกว่าอ๋อธนาธรเหรอเออจะได้จบจบไป ผมถามทุกครั้งเลยอาจารย์
อ่า
ผมถามทุกคนเลยนะเวลาเขามาพิมพ์อย่างเงี้ยตั๋วปารีสผมก็จะถามเขาว่า
อ่า อ่า
มันคืออะไรเหรอครับแล้วก็ไม่เห็นมีใครเคยตอบอะไรผมได้เลยโอ้ยมันตลกเดียวเรื่องตั๋วปารีสนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันวันพรุ่งนี้ผมมีรายการอะไรลืมแล้วเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อ่า อ่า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  เออจริงๆจริงๆลืมอีกนิดนึงคือคือธนาธรเนี่ยนอกจากเสียสละทรัพย์สินของตัวเองรอบนี้เนาะ
ลืม
ผมว่าเขาก็ยังเสี่ยงอีกนะคือคือทุกคนก็ทราบว่า เอ่อ ประวัติศาสตร์คณะราษฎรเนี่ยมันเป็น เป็น
เผือกร้อน
เป็นเผือกร้อนเป็นทิ่มแทงใจของฝ่ายอนุรักษ์นิยมจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยุคสมัยนี้ที่มีความพยายามจะโต้กลับหลายครั้ง แล้วพอธนาธรไปซื้อเนี่ยนอกจากเสียเงินแล้วเนี่ยพูดง่ายๆ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันก็คงจะ
เหม็นขี้หน้า
<laughs> ก็จะไอ้นี่มากขึ้นถูกไหมแต่ว่าเนี่ยเขาก็คือผมเชื่อว่า ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกอาจารย์ปรีดีมีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะแล้วก็ผมเชื่อว่ามีทั้งคนลูกศิษย์ลูกหาแกก็มีทั้งคนที่ ชอบพวกผมและไม่ชอบพวกผมอ่ะ
อืม
มันมีทุกสีอ่ะถูกไหมแต่อย่างน้อยสุดเรายอมรับตรงกันไหมว่าว่า สถานที่แห่งนี้มันมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยมีบุคคลสำคัญของประเทศไทยเคยอยู่ อยู่จนวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ย นะแล้วถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆแทนที่จะมาคิดกันในเรื่องแง่หมันไส้แง่อิจฉาแง่หมันไส้แง่ระแวงนะทำไมไม่คิดภาพใหญ่ล่ะครับว่านี่คือการเก็บ โบราณสถานอนุสรณ์สถานสถานที่สำคัญของบุคคลสำคัญของประเทศไทยเอาไว้ นะครับถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อนี่แน่นอนถูกทุบทิ้งฮะก็ไม่เหลือ อีกสิบยี่สิบปีไปดูก็บอกเนี่ยตรงเนี้ยอาจารย์ปรีดีเคยอยู่แต่ว่ามันกลายเป็นตึกอะไรแล้วก็ไม่รู้
มันซ่าเศร้ากว่าอีกเหรออาจารย์
อ่าถูกไหมดังนั้นดังนั้นผมว่าใจกว้างๆฮะฝ่ายคนที่ไม่ชอบคุณธนาธรใจกว้างๆนะฮะ
อืม